หนึ่งเค เลยนะเว้ย ยังไง เฮ้ยหก เฮ้ย สวย แจม แจม แจมมากๆเลย สวัสดีนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมขันขันเงินแสนนะ วันนี้ค่าย Pragmatic Play กลับมาแล้วนะครับ ผมก็มากับทุน พันเก้าร้อย นะ กลับมาทั้งบาคาร่าแล้วก็ทั้งสล็อตเลยนะเอามา แต่วันนี้ผมจะมาลุยบาคาร่าให้เพื่อนๆดูนะ เห็นว่าค่ายนี้เปิดผมก็รีบเข้ามาตำเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นค่ายที่ผม โอ้โหโปรดปรานมากเลยนะ แตกบ่อยพอสมควรครับมากับ speed เลยนะ ห้อง speed เลยห้อง speed A เลยนะบาคาร่า A speed นะครับ อ่ะ วันนี้ผมไม่ได้มากับสูตรใดๆเลยนะครับผมผมมากับการอ่านเข้าไพ่หรือว่า trick ส่วนตัวที่ผม ได้ทำไว้นะครับผมทั้ง trick แปดข้อนะครับอ่ะมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลานะจ๊ะ มา วันนี้ก็มากับอาหมวยชุดแดงนะ ต้องรอดูนะครับ หน้าปกเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วนะ ว่าจะกำไร หรือกำหมัดนะ เออกำไรหรือกำหมัดเลย มา ผมลงเปิดหัวก่อนนะครับหนึ่งร้อยบาทนะ เป็นเคสของผมนะ จะลงต่ำไว้ก่อนเลย อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเก้าสวยงามนะ ได้เก้านะครับผม กับไม้แรกได้เก้านะ ถือว่าเด็ดมากเลยนะ อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ยังไงต่อเอ่ย เป็นที่สองร้อยแล้วนะครับ เดิมพันสองร้อยแล้วนะ เออสี่ โอ้ยเดี๋ยว โอ้ เฮ้ย บอดครับ สนิท สิทธิ์ไม่สาย ผมสายเองนะน่านะ โอ้โห โคตรเซ็งนะ อย่างเซ็งเลย เอามาห้าร้อยแล้วนะ ตามกำไรคืนครับผม ตามกำไรคืนนะ ยังไง มาดู เฮ้ย นี่ไงบอดไปดีหนู เออ เอาดี เอาดี เอ๊ะไม่ต้องมายิ้ม ไม่ต้องมายิ้ม ต้องแบบนี้สิวะ เออ มา ผมก็ยังจะลงที่ player อีกนะครับ ห้าร้อยบาทนะ อาจจะมานะ อาจจะมานะ อาจจะได้นะ ไหน ไหน เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย ว่าแล้ว ว่าแล้ว โอ้ย อาหมวยหรือทำไมทำอย่างเนี้ย ไม่เอานะแบบเนี้ย มาไหม หนึ่งเค แล้วครับผม พ่อแม่พี่น้อง หนึ่งเค เอามาสวดภาวนา มา นะโม อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว สนิท ไอ้ ไอ้ โอ้ย เดี๋ยว อาหมวยลือทำอย่างนี้อีกเลี้ยว เอ้ย หมดหน้าตักไปเลย แปดร้อยนะ มา มา สงสัยจะได้กำหมัดแล้วนะ น่าจะไม่ได้กำไรแล้วนะ มาดูใหม่ดิ ดูใหม่ดิ เออ มันต้องแบบนี้สิวะ เออ เอาหน่อย พันหกแล้วนะครับเพื่อนๆ พันหกแล้วนะ อ่ะ ห้าร้อยก่อนแล้วกัน ห้าร้อยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวล่วงนะ เดี๋ยวได้ล่วงนะ ไม่เอาเลย ยังไง อาหมวย อย่านะ อย่าพลาดนะ เอ้ย โอ้โห สวยงาม สวยงามเด็ดดวงมาก จัดว่าแจ่มนะ โอเค เออ ระบบเขาก็เสถียรกว่าเดิมนะครับผม ผมว่ามันก็เสถียรกว่าเดิมนะ เงินขึ้นเร็วมากนะครับ จัดว่าแจ่มนะ สำหรับค่าย พี พี นะ กลับมาครั้งนี้ เด็ดดวงกว่าเดิมนะ แต่ก็ทำผมใจหายนะครับผม ทำผมใจหายเลยนะ อ่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เพิ่งชมไป เดี๋ยว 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 อะไร เฮ้ย นี่ชมไม่ได้เลยใช่ไหม อืม เออ ทำให้ขายหน้าอยู่เรื่อยนะ เอาใหม่ เอาใหม่ มา มาหน่อย ขอหน่อย Player นะครับ ไม้นี้ Player นะ ต้องมานะ ถ้าไม่มานี่ผมลุกแล้วนะ ไม่อยู่แล้ว หก เออ เอ้ย เสมอ เฮ้ย เสมอนะ ไม่เป็นไร ขอใหม่หนักๆ ทีเดียวลุก ขอใหม่ หนักๆเลย หนึ่งเค เลย ลุกเลย พอเลย เสียเป็นเสียนะ กำหมัด นี้จะต่อยหน้าให้นะ อืม มา เอาหน่อย เฮ้ย หนึ่งเค เลยนะเว้ย ยังไง เฮ้ย หก เฮ้ย สวย แจม แจม แจมมากๆเลย เออ แบบนี้ดิ รออะไรล่ะครับ ลุกเลย ลุกเลย นี่สองพันหก แจม สุดจริง มา ผมก็เล่นกับเว็บ หนึ่งสองสาม onx นะครับผม หนึ่งสองสาม onx นะ หรือ หนึ่งสองสาม bet Company นะครับผมค่าย พี พี ก็กลับมาแล้วนะ อ่ะ นี่นะ หนึ่งสองสาม onx นะครับผม หรือว่า หนึ่งสองสาม bet Company นั่นเองนะครับ อ่ะ ยังไงก็ฝาก Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ อยากสอบถามอะไรก็ทักทายเข้ามาได้นะ เสี่ยขันเงินแสนเลย โอเคนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลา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 ไปก่อนนะจ๊ะ อ่ะ bye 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 นะจ๊ะ เออ